ขออนุญาตลองเสียงกันช่วงนี้นะครับนะสักครู่เดี๋ยวจะงดงดใช้เสียงนะครับทางวัดจะมีพิธีการทางศาสนานะครับ
D J Keon on the mix.
ค่ำคืนนี้ค่ำคืนงานวันสุดท้ายนะครับงานประจำปีวัดเทพสุรินทร์นะครับ ขอเชิญนะครับพี่น้องทุกท่านที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับแถวย่านบ้านนี้ก็แวะเวียนมาเที่ยวชมกันนะครับในค่ำคืนนี้ครับ วันนี้เป็นหน้าที่จาก ผลงานภาพยนตร์กลางแปลงยุคใหม่ครับ ไอ เอส ภาพยนตร์สุรินทร์ครับ เมื่อคืนนี้อยู่ที่อำเภอเทพารักษ์ จังหวัดนครราชสีมานะครับ สามร้อยกว่ากิโลนะฮะวิ่งมาที่นี่ถึงเวลาประมาณบ่ายสองแล้วนะฮะ
Tassy Mix Club.
พี่น้องที่มาเที่ยวชมงานประจำปีนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับมาร่วมทำบุญ กับทางวัดเทพสุรินทร์นะครับ ก็เป็นงานประจำปีคืนนี้คืนสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้การติดตั้งล่าช้ากันนิดหนึ่งนะเพราะว่า เราเพิ่งเดินทางมาถึงตอนบ่ายแล้วนะครับ เรามีเสื้อแฟนคลับนะครับรุ่นใหม่นะครับมาจำหน่ายครับ สนใจและติดต่อด้านหลังเครื่องฉายได้เลยนะ ในระบบจอ แอล อี ดี นะ อีกหน่วยนะครับหน่วยนี้จะเจอกันพี่น้องชาวบ้านตะแบกอ่าบ้านตะ บ้านบ้านอะไรนะ บ้านตะแบน อ่าถ้าถ้าสว่าง ในวันที่แปดครับ มีการมีงานก็ติดต่อกันนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด หก เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ ติดตามข่าวข่าวความเคลื่อนไหวของทีมงานนะครับ ทางได้แฟนเพจ ไอ เอส ภาพยนตร์ ฝากผลงานหนังกลางแปลงด้วยนะครับมีการมีงานครั้งคราวใด ต้องการภาพยนตร์มาสมโภชงาน เพื่อความยิ่งใหญ่ โออาและสมเกียรติงานของท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบ้านงานวัดงานประจำปี ไอ เอส ภาพยนตร์สุรินทร์ครับ สำนักงานอยู่ซอยตะดอกครับหน้าตลาดสดเทศบาลครับ ให้ไปแจ้งที่หน่วยของเรานะครับจะได้หยุดนะฮะ มากันแล้วนะครับหน้าประตูนะฮะก็ไม่มีการเก็บบัตรนะครับ แล้วแต่จิตศรัทธานะครับทำบุญใส่บาตรนะครับ นานๆทีนะครับเพราะว่าหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งงานประจำปีวัดเทพสุรินทร์นี่ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ ในจำนวนวัดทั้งหมดในเขตสุรินทร์ ครับนะตอนนี้ทางวัดจะมีพิธีการแล้วนะครับเราก็จะงดใช้เสียงจนกว่าพิธีการจะเสร็จนะเราจะเริ่มใช้เสียงกันใหม่นะครับ ก็ขอเชิญนะครับนะสำหรับท่านที่จะร่วม พิธีสะเดาะเคราะห์ก็ ไปได้นะครับที่ประพิธีนะครับ